สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับผมหม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังเนาะพี่น้องดอลลาร์ก็เสียวมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมมักประมักยังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องนำมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปที่หลายๆท่านนะครับกำลังรอคอยกันอยู่นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะช่วงเช้าเฮาก็ไปเฮ็ดบุญนะครับช่วงสวยๆมากก็ไปเที่ยวนะครับช่วงบ่ายก็กลับมาจากเที่ยวกินข้าวแล้วนะครับกับพักผ่อนเบิ่งคลิปดอลลาร์เนาะพี่น้องนะครับผมมื้อนี้นะครับก็มีแนวทางเกี่ยวกับเลขซองนะพี่น้องเนาะนะครับหลายท่านกำลังรอคอยติดตามกันอยู่พี่น้องดอลลาร์ก็รอคอยคือกันนะครับเพราะว่าเลขซองงวดที่ผ่านมาของคุณพี่เพิ่นเข่าเด้อพี่น้องนะครับแต่มันไปเข่าแค่สองตัวเท่านั้นนะครับเพิ่นให้มาแปดหนึ่งเจ็ดนะครับถ้าผู้ใดได้ชมคลิปในงวดก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับงวดนี้นะครับเฮามาตามกันต่อพี่น้องเพิ่นให้บ่หลายชุดบ่หลายตัวพี่น้องชุดเดียวตัวเดียวคือเก่านะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งไปนำกันนะครับมีหลายสำนักนะครับพี่น้องที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้ฝากกันไว้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังให้ในเบิงยังให้ในชมนะครับบ่ว่าสิเป็นเลขวิ่งพอสีนะครับผมก็ได้ลงไปแล้วนะครับจับคู่ให้พร้อมสี่คู่พี่น้องเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เลขวิ่งของคุณพ่อเพิ่นตั้งแต่ต้นปีมานะครับยังบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องนะครับ คันหลุดก็คือหลุดลงรางเท่านั้นนะครับจับคู่นะครับเขามาแล้วสองงวดติดเขาไปเบิ่งกันได้เด้อพี่น้องเลขวิ่งพ่อสีนะครับผมส่วนชุดรับเลขเด็ดพี่น้องนะครับเขามาตั้งแต่ดอลลาร์ตามมานะครับเขามาตลอดพี่น้องนะครับแล้วก็ หลายคู่แค่นั้นเองนะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งจดไว้เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจถามมีในตัวชุดลับนะครับเลขเด็ดที่เราชอบนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมอันนี้เป็นชุดลับเลขเด็ดลงไปแล้วพี่น้องล่าสุดนะครับมื้อวานนี้ได้ลงไปแล้วเลขวิ่งนะครับผมคุณพ่อเพิ่นให้วิ่งตัวเดียวนะครับก็ขอเพิ่นมาสองตัวคือเก่าเป็นตัวรองนะครับพี่น้องเพื่อบางท่านอาจจะบ่ชอบตัวเด่นนะพี่น้องเนาะนะครับด้านล่างขอมาถึงสองตัวเลยนะครับเขาไปเบิ่งเขาไปชมกันได้นะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับเลขวิ่งล่างอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีเซียนใหม่นะครับเซียนเจ้าใหม่สำนักใหม่ดอลลาร์ไปตามมาสดสดร้อนๆพี่น้องนะครับเขาไปรับชมกันเด้อพี่น้องเซียนตุกตาพี่น้องนะครับชีวิตเพิ่นนะครับน่าสงสารพี่น้องนะครับเพิ่นอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็คำนวณตัวเลขแต่บ่มีทุนทรัพย์ในการลงทุนนะครับก็ถือมาหลายงวดแล้วพี่น้องนะครับยังไงก็ลองเข้าไปติดตามเบิ่งกันแล้วกันนะครับเซียนตุกตางวดนี้บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นนะครับเป็นงวดแรกที่ดอลลาร์ตามมาอยากให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับเพราะว่าตัวเลขเพิ่นก็ บ่ต้องกลับเลยนะครับเพิ่นให้มาแบบตรงๆเซียนตุกตาเด้อพี่น้องนะครับผมลองเข้าไปติดตามเบิ่งนะครับผมมื้อนี้นะครับเฮาก็สิได้เบิ่ง เกี่ยวกับตัวเลขแนวทางเลขซองพี่น้องนะครับ ชุดเดียวตัวเดียวคือเก่านะครับบอกมาหลายใหญ่ห้างแล้วพี่น้องนะครับรำคาญบ่เนาะนะครับอย่าเฝ้ารำคาญเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับเป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเอาใบยามาฝากจักหน่อยนะครับเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะบุญบุญนี้บ่มีไผสิปันแจกมันบ่แหกเครื่องใดคือไม้ผ่ากลางเพิ่นว่า คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องของคนนั้นผู้บ่กินนะครับผมก็คือการทำบุญนะครับบ่สามารถเฮ็ดแทนกันได้เด้อพี่น้องนะครับผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้นะครับการลงทุนก็คือกันนะครับผมคันเฮาลงทุนหน่อยก็มีโอกาสได้หน่อยลงทุนหลายก็มีโอกาสได้หลายลงทุนหน่อยก็มีโอกาสเสี่ยงหน่อยลงทุนหลายก็มีโอกาสเสี่ยงหลายคือกันพี่น้องนะครับผมก็คือจังเฮาเบิ่งแนวทางตัวเลขนี่ล่ะคันเฮาลงทุนหลายมีโอกาสเสี่ยงหลายได้หลายลงทุนหน่อยมีโอกาสเสี่ยงหน่อยได้หน่อยนะครับผมก็คือเอาเงินหน่อยไปต่อยเงินใหญ่เนาะพี่น้องเนาะครับนะครับผมมาเบิ่งตัวเลขกันเลยก็แล้วกันนะครับผมบอกมาหลายแล้วนะครับ อย่าเป่ารำคาญเด้อพี่น้องฝากไว้อีกจักช่องแน่นะครับฝากไว้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนแน่มื้อนี้นะครับมื้อวันเข้าพรรษาเนาะพี่น้องนะนะครับ เพิ่นได้ส่งมาให้ดอลลาร์แล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับงวดที่ผ่านมาแปดหนึ่งเจ็ดนะครับเพิ่นให้มาเป็นเลข คล้ายๆว่าเป็นเลขหลักนำพี่น้องนะครับให้แม่ ให้มาแบบงวดที่ผ่านมาเลยนะครับผมแต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่ามันซ้ำกันนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับคันผู้ใดได้ติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะก็สิเห็นนะครับว่าตัวเลขที่เพิ่นให้มาแปดหนึ่งเจ็ดแล้วเพิ่นให้มาเป็นเลขข้างบนนี่ครับแถวข้างบนนี่มีเก้ามีเจ็ดมีแปดมีหนึ่งนี่แหละนะครับผม สามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังกันได้คือกันนะครับงวดนี้เพิ่นให้มาแปลกๆครับพี่น้องเพิ่นให้มาสองเจ็ดสองแล้วก็ห้า แต่ว่าเพิ่นให้เป็นชุดชุดเดียวคือเก่านะครับ ชุดเดียวก็คือเจ็ดสองห้าเท่านั้นพี่น้อง งวดที่ผ่านมาให้มาแปดหนึ่งเจ็ดเข่าหนึ่งเจ็ดพี่น้องนะครับผมงวดนี้ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันนะครับผม ตัวเลขซองที่เพิ่นให้มานี่บ่หลายชุดบ่หลายตัวนะครับตอนแรกดอลลาร์ก็ว่าสิได้ เศร้าตามเพิ่นแล้วนะครับเพราะตัวเลขเพิ่นหลุดในงวดก่อนๆพุ่นนะครับพี่น้อง หลุดไปสองงวดนะครับหลุดแบบ ก็คือตัวเลขเพิ่นให้มาสามตัวมันเข้าแค่สองตัวมันบ่เข้าสองตัวท้ายนะพี่น้องมันเข้าสองตัวหน้านะครับดอลลาร์ก็ว่าสิได้เลิกตามแล้วนะครับก็มี เอฟ ซี สอบถามกันเข้ามาหลายนะครับดอลลาร์ก็เลย ขอนำคุณพี่เพิ่นมาต่อตอนแรกคุณพี่เพิ่นก็สิบ่ค่อยอยากให้ดอกเพิ่นว่าเลขมันบ่เข้าเพิ่นย้านนะครับเสียทุนทรัพย์ในการลงทุนนำนะครับ ดอลลาร์ก็เลยบอกว่าตัวเลขมันบ่หลายตัวนะครับจังใดก็เอามาพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับ นี่ครับผมคุณพี่เพิ่นก็เลยให้มาคือเก่านะครับผมตัวเลขนะครับเอาไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับเฮาบ่ฮู้นะครับว่าเลขมันสิออกอีหยังเฮาบ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะคันฮู้ก็ซื้อๆเอาหลายๆเนาะพี่น้อง <laughs> นะครับนี่ครับผมเอามา เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนี่ครับผม มักบ่มักเขาจังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมอ่าแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เจ็ดสองห้านะครับมีหลายสำนักพี่น้องนะครับมันตรงกันกับหลายสำนักมากๆเลยนะครับดอลลาร์กยานมัน บ่รับอยู่นะครับ เจ็ดสองห้านี่เห็นตัวเลขตัวแรกนะครับก็ตกใจคือกันว่าเฮ้ยมันคือตรงกับหลายสำนักแท้ นะครับผมตามที่ได้ติดตามในช่องต่างๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ สำนักต่างๆที่ดอลลาร์ก็ไปเอามาก็มีนะครับพี่น้อง มีในสามตัวนี้คือกัน นะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมเฮาเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องนะครับผมมักบ่มักก็จังว่ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับคือจังเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผสิปันแจกนะพี่น้องนะครับดวงไผดวงมันนะครับผมเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้พี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะพี่น้องที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆจากทั้งช่องนะครับพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ